ขอเชิญชมวิดีทัศน์พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาสมณานุสรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณวาระครบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์และในการที่องค์การยูเนสโกรับรอง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นพระมหาบุรุษของชาติ เพราะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนชาวไทยในประการอันสำคัญยิ่ง คือการพัฒนาคนไทย ให้เป็นคนที่สามารถพัฒนา และรักษาบ้านเมือง ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระวิสัยทัศน์ร่วมกันว่าการที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้สำเร็จนั้น ต้องพัฒนาคนเป็นอันดับแรก และการพัฒนาคนนั้นก็คือต้องพัฒนาการศึกษา ต้องให้ประชาราษฎร มีการศึกษาอย่างทั่วถึง ทั้งสองพระองค์ จึงได้ช่วยกันคิด สร้างระบบการศึกษาขึ้น ให้คนไทย ได้ศึกษากันทั่วทั้งแผ่นดิน โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้ทรงริเริ่ม สร้างระบบการศึกษาชั้นประถมให้แก่ราษฎรไทยทั่วประเทศเป็นครั้งแรก ทำให้คนไทยได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้เป็นคนกันทั่วหน้า พร้อมทั้งสร้างระบบการศึกษาทางพระศาสนาทั้งนักธรรมและ เกิดมีวิชาจรรยา คือสอนพระพุทธศาสนาขึ้นในโรงเรียนทั่วประเทศเป็นครั้งแรก
เนื่องในวาระที่ ที่ประชุมสมัยสามัญขององค์การยูเนสโกครั้งที่ สี่สิบ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ได้มีมติรับรองให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก รัฐบาลและคณะสงฆ์ไทยได้ร่วมกันจัดงาน พระมหาสมณานุสรณ์ขึ้น เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเฉลิมฉลอง เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์